อ่าแล้วผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miw Gaming นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัดคลิปนี้ผมฮอใหม่นะผมฮอที่มาพร้อมกับ Battle Pass เอ สิบแปด นะผมฮอประจำเดือนนี้นะ บี พี วี ไอ พี นะผม นั่นก็คือฮอเนี่ยผม MH สี่สิบเจ็ด เอ็น Chinook นะผมไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ Chinook หรือ Chinook ไม่รู้แต่ผมว่าน่าจะ Chinook เนี่ยแหละอืม เป็นฮอขนส่งของอเมริกาผมเป็นฮอขนส่งที่สามารถติดอาวุธได้นะ เนี่ยเป็นฮอขนส่งนะผม มีสองใบพัด เท่นะผมว่าเฟี้ยวดีนะผม แต่ว่าดูอื่นๆหน่อยนะฮอนี้ ครับเฟี้ยวๆเท่ๆ มาเดี๋ยวเราไปดูค่าสถานะของมันกันดีกว่าผมว่ามันมีค่าสถานะอะไรบ้างนะผมมาอย่างแรกก็คือนี่นะผมค่าสถานะของมัน ความแข็งแรงนะผมอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะผมถือว่าเยอะนะอืมฮอเลือดหนึ่งหมื่นเลย แล้วก็ความเร็วอันเนี้ยครับเร็วได้ประมาณมันมันก็ไม่ได้ช้ามากผมประมาณเกือบสี่ร้อยน็อตนะผม ความเร็วอยู่ที่เก้าสิบแปดจุดเอ้ยห้าสิบแปดจุดหนึ่งน็อตนะผมความเร็วของลำนี้นะมองผิด แล้วก็คล่องตัวผมอยู่ที่หกสิบห้านะครับผมคล่องตัวของลำนี้นะ อืมอยู่หกหกหกสิบห้าหน่วย แล้วก็ระยะเรดาร์อยู่ที่ สิบสองจุดสองกิโลเมตรนะผมถือว่าไกลเรดาร์ไกลอยู่แล้วก็โซน่าไกลเหมือนกันครับโซน่าสามจุดสองศูนย์กิโลเมตรนะผม มันมีตอร์ปิโดเนาะอืมก็ต้องโซน่าไกลหน่อยนะครับผม ปั๊บเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูปืนหน่อยครับปืนว่ามันว่ามันมีปืนอะไรมั่งผมมีอาวุธอะไรมั่งนะผมไป let's go ไปดูกัน มาผมมาเรามาดูเลยแบบว่า อาวุธของลำนี้มีอะไรมั่งนะผม มาครับอย่างแรกเลยก็คือปืนนี้ผมปืน ปืนใหญ่อัตโนมัติ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ หนึ่ง นะผมเนี่ยปืนแรกเลย นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันมี damage อะไรยังไงมั่งนะผม ครับเอาเนี่ย เอ็ม สองหก นะผม มาครับอันนี้ดาม damage รวมลำนี้คือหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยนะผมอืมผมยิงให้ดู นะครับมันเลยมันมีสามหมื่นห้านะแต่เอาจริง damage หลักคือหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยนะ damage ลูกละแปดร้อยนะผม อืมลูกละแปดร้อยมี critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็ไม่แปลว่าทำไมมันถึงลามไปยันสามหมื่นนะผมอืมนั่นแหละ critical มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แรงกระจายหนึ่งร้อยนะอันนี้มันนี้มีแรงกระจายด้วยนะผมแรง เอ โอ อี นะผม รัศมีแรงกระจายอยู่ที่ สิบเจ็ดเมตรนะผม ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เมตรนะผมเอ้ย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตรนะครับก็ตีเป็นสิบเจ็ดเมตรนั่นแหละ แล้วก็ระยะยิงอยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด กิโลเมตรนะผม reload สิบวิ ความเร็วกระสุนอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าหก น็อตนะผม แล้วก็กระสุนมียี่สิบนัดนะผมกระสุนของอันนี้ นะครับมียี่สิบนัดเลย มาจะไปดูปืนต่อไปกันเลยผมว่าคืออะไรเอาผมมาปืนต่อไปก็คือปืนกลโรตารี่นะผมโรตารี่หกลำกล้อง เอ็ม หนึ่งสามสี่ minigun นะผมนะปืนอันที่สองเลย มาครับเดี๋ยวเราไปยิงกันเลยว่า damage มันเท่าไหร่ สองหมื่นสามสองห้าศูนย์นะครับโหเสียงปืนลั่นมากปืนนี้ แต่คือปืนนี้มันยิงเครื่องบินได้ด้วยนะไอ้เผื่อใครไม่รู้ว่าผมเนี่ยมันเป็นแบบล็อกได้ด้วยยิงเครื่องบินได้นะผม แล้วก็ damage รวมลำนี้คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบนะผม มี critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะที่เห็นเป็นสองหมื่นสามนะครับน่าจะ critical นี่แหละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ต่อนัดนัดละสามร้อยนะผม ไม่มีแรงกระจาย และยิงสามกิโลเมตรนะผม reload เก้าวิ กระสุนมีสามสิบห้านัดนะผมความเร็วกระสุนอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสี่น็อตนะผมถือว่ากระสุนเร็วนะนี่เร็วมาก นะครับอาวุธอันต่อไปก็คือ จรวด แอล เอ ยู หกสิบแปด เจ็ดสิบ มมนะผมเป็นจรวดแบบจรวดยิงนะผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า damage มันเท่าไหร่ เอ้ยเอาใหม่ครับลงน้ำมาลงน้ำมามาลงน้ำอยู่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง สองหมื่นเก้านะ damage damage สองหมื่นเก้ามี critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมแต่ว่าเอาจริงอะ damage มันนะคือหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยนะผม นะครับมันบวก critical ไปด้วยไงมันเลยเยอะนะผม มีจำนวนเจ็ดลูกนะผมกระสุนมีเจ็ดลูกเวลา reload เก้าวินะผมความเร็วจรวดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดน็อตนะผม ไม่มีแรงกระจายนะอันนี้ไม่มีแรงกระจายระยะยิงสามกิโลนะผม damage ลูกละสองพันนะผม มีเจ็ดลูกสองพัน damage นะผมลูกละสองพัน ไปครับไปดูอันต่อไปกันเลย มาต่อไปก็คือตอร์ปิโดนะผม ตอร์ปิโด Mark ห้าสิบสี่ สามร้อยยี่สิบสี่มมนะผมเป็นตอร์ปิโดนะ damage ทั้งหมดห้าหมื่นนะผมเพราะว่ามันปล่อยออกสองลูกนะแต่เอาจริงอะมันลูกละสองหมื่นห้าผม ลูกละสองหมื่นห้าปล่อยออกทั้งหมดคือห้าหมื่นนะผมมาไปดูกัน เนี่ยครับกดหนึ่งครั้งออกสองลูก เนี่ยห้าหมื่นนะผมสองลูกห้าหมื่น damage ลูกละสองหมื่นห้าไม่มี critical ไม่มีแรงกระจายนะผมระยะยิงหกกิโลนะ reload สิบแปดวิอันนี้ reload reload นานมาก reload สิบแปดวิเนี่ย แล้วก็ แล้วก็มีสี่ลูกนะผมตอร์ปิโดนี้มีสี่ชุดเวลาล็อกเป้าสามวิ ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกสามน็อตนะผมความแข็งแรงของตอร์ปิโดอยู่ที่ห้าพันนะผม แข็งแรงห้าพันเลยนะถือว่าแข็งแรงอยู่นะผม มาครับไปเดี๋ยวเราไปลองยิงทั้งหมดเลยว่าว่าทั้งหมดมันจะ damage เท่าไหร่นะผมแล้วแบบลองยิง burst หนึ่งนะ ไปไปดูกัน ยิง burst หนึ่ง ครับยิงใส่ยามาโตะแล้วกัน นะครับปืนแรกเลย สามหมื่นเจ็ดนะผมมาปืนนี้ต่อ ก็เยอะนะผมเนี่ยเลือดเลือดอยู่ไปเยอะมากเลย นะก็ถือว่าเยอะอยู่ ทั้งหมดนะ เนี่ยอันนี้คือ damage burst หนึ่งนะผม burst หนึ่งก็ประมาณนี้ ปั๊บเดี๋ยวเราไปลองมาลองยิงทั้งหมดกันดีกว่ามาเพราะทั้งหมดมันจะ เยอะแค่ไหนนะผมเอานี่กันไฟไฟนี้ไฟ เอ็ม สองหกมา ลองยิงทั้งหมดเลยหมดชุดเลย โอ้แสนกว่าเนี่ย แสนกว่า เยอะมากผม หืมเกือบบนหลอดเนี่ยนะผมถือว่าเยอะนะ เยอะมาก damage ถือว่าก็ไม่ด้อยนะผม ไม่ด้อยไม่ด้อย แรงอยู่ อ่าครับผมเป็นไงบ้างผมสำหรับรีวิวฮออันนี้ผมฮอใหม่ของอเมริกานะผมฮอ Chinook นะผม เนี่ยครับเป็นฮอที่แรงนะผมว่าไม่ด้อยนะถ้าเกิดเทียบกับเมอร์ลิน เอช เอ็ม สองนะอาจจะแรงกว่าไม่ไม่อาจจะด้อยกว่าหน่อยเพราะว่าไอ้เมอร์ลินอ่ะมันมีตอร์ปิโดเยอะนะผมอืมแต่ว่าเรื่องความแบบสะใจอ่ะลำเนี่ยสะใจ <laughs> เสียงปืนสะใจมากนะผมเนี่ยฮออเมริกาลำนี้ผม ใครใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้ผมใน วี ไอ พี นะ Battle Pass เดือนนี้นะผม ไว้ผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมจะได้เป็นกำลังใจดีๆให้ผมทำคลิปดีต่อไปนะผม วันนี้เจอวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้านะผมดูว่าคลิปหน้าจะผมจะรีวิวอะไรก็รอติดตามชมนะผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ